สวัสดีครับ แอดมินแจ๊สแจ๋ครับ เข้าสู่ครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบ นะครับ เราจะมาเริ่มพูดถึงสไตล์ที่เรียกว่า Hard Bop กันครับ หลังจากที่เกิด Bebop ขึ้นนะครับในนิวยอร์กในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เอส เจ้าสไตล์ Bebop นี้นะครับมันก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็แตกแขนงออกเป็นสิ่งที่เรียกว่า cool jazz ครับ ทั้งหมดนี้ยังเกิดในนิวยอร์กนะครับ ซึ่งการเกิดของ cool jazz เนี่ยมันก็ประมาณปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เอส แล้วก็ต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส เนี่ยมันก็เริ่มถูกส่งออกไปยัง West Coast หรือฝั่งตะวันตกของอเมริกานั่นเองครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส เนี่ยแหละครับ ในขณะที่ดนตรี cool jazz ถูกส่งออกไปยัง West Coast แล้วเนี่ย ในฝั่งตะวันออกหรือ East Coast นะครับ ในแถบแถบนิวยอร์ก ฟิลาเดลเฟียเนี่ย มันก็เกิดดนตรีอีกแนวหนึ่งขึ้นมา เกิดออกมาจาก bebop เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เกิดมานี้ครับเขาเรียกว่า hard bop ครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปที่เรื่องของรากของดนตรีแจ๊สนะครับ มันจะมีรากจากฝั่งยุโรป แล้วก็รากจากฝั่งแอฟริกาใช่ไหมครับ ใน cool jazz เนี่ยมันเหมือนจะเน้นไปที่รากฝั่งยุโรปซะมากกว่า สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ Hard Bop Jazz มันจะเน้นไปที่รากฝั่งแอฟริกาครับ และแน่นอนว่ารากของแอฟริกานะครับ มันก็คือความ blues แล้วก็สิ่งที่เรียกว่า call and response ครับ คือมีการเล่นโต้ตอบกันระหว่าง section ครับ เสียงของ hard bop นะครับก็จะมีความหนักแน่นขึ้น แต่ตรงนี้นะครับอธิบายแทบตายยังไงก็ไม่ได้ยินเสียงครับ อย่าลืมฟังเพลงกันแล้วกันนะครับผม แอดมินจะแปะลิงก์ไว้เหมือนเคยนะครับ ที่คำบรรยายใต้คลิปครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่อง hard bop กันจริงจังนะครับ เราจะต้องไปพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนเลย micro groove ครับ micro groove นะครับก็คือเทคโนโลยีการอัดเสียงใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เอส นั่นเอง คือถ้าเราลองสังเกตเพลงยุคแรกๆก่อนหน้านั้นน่ะเพลงมันจะค่อนข้างสั้น แล้วก็มีอยู่ไม่กี่เพลงต่อหนึ่งแผ่น ส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งแผ่นน่ะก็คือสองเพลงใช่ไหมหน้าละเพลงด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนหน้า A หน้า B เงี้ย สิ่งนี้นะครับคือข้อจำกัดที่ทำให้เพลงเพลงหนึ่งเนี่ยไม่สามารถยาวเกินกว่า สาม นาทีกว่าๆได้ ทุกอย่างมันก็เลยถูกย่อให้สั้นลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเพลงเองหรือว่าตัวโซโล่ก็ตาม แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่ สอง บริษัทอัดเพลงยักษ์ใหญ่นะครับได้รับเทคโนโลยีใหม่มา สอง บริษัทนั้นนะครับก็คือ Columbia Records แล้วก็ อาร์ ซี เอ Victor เทคโนโลยีใหม่นี้นะครับทำให้เพลงแจ๊สที่อัดเข้าไปเนี่ยสามารถมีความยาวได้มากขึ้น แล้วก็ใส่เพลงต่อหนึ่งแผ่นได้มากขึ้น เมื่อเพลงมันยาวได้มากขึ้นนะครับ การแต่งเพลงของนักดนตรีแจ๊สในยุคหลังจากนี้ก็จะแต่งเพลงที่มีความยาวมากขึ้นได้ด้วย และแน่นอนว่าโซโล่นะครับก็จะสามารถโซโล่ได้หลายคอรัสมากขึ้น แต่ทั้งค่ายโคลัมเบียแล้วก็ค่าย อาร์ ซี เอ นะครับก็ยังลังเลที่จะเข้ามาเล่นในตลาดใหม่ ในสไตล์ใหม่ที่เรียกว่า hard bop นี้นะครับ มันก็เลยทำให้เกิดค่ายเพลงน้องใหม่ขึ้นมาในช่วงนี้ที่เข้ามาเล่นในตลาด hard bop ค่ายเพลงเหล่านั้นนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันบ้าง เช่น Blue Note Prestige แล้วก็ Riverside เอาล่ะ เข้าเรื่อง hard bop กัน ดนตรี hard bop นะครับ มันก็ค่อยๆ งอกออกมาจาก bebop นั่นแหละในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ S โดยเน้นไปที่รากจากฝั่งแอฟริกา วงในยุคบุกเบิกนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย เราก็คงหนีไม่พ้นวงนี้เลยครับ The Jazz Messengers จากการบุกเบิกและนำโดย Horace Silver แล้วก็ Art Blakey ครับ เราไปทำความรู้จักกับทั้งสองคนนี้กันก่อนนะครับ เริ่มด้วย Art Blakey Blakey นะครับเมื่อก่อนก็เล่นเปียโนแต่ก็เปลี่ยนมาเล่นกลอง ซึ่งสไตล์การเล่นกลองของเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนต้นแบบของ hard bop เลยล่ะ Art Blakey นะครับเข้ามาอยู่ในนิวยอร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ โดยเขาก็เล่นกับ Mary Lou Williams ในช่วงนี้นะครับ แล้วพอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย Dizzy Gillespie ก็ชวน Art Blakey เข้าไปเล่นในวงของ Billy Eckstine ถ้าเรายังจำกันได้นะครับ Billy Eckstine เนี่ยก็เป็นวง Big Band ที่มีความเป็น Bebop อยู่ในนั้นนะครับ เป็นวงแรกที่เล่นในสไตล์แบบนั้นสำหรับท่าไม้ตายนะครับที่เป็นลายเซ็นของ Art Blakey เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า press roll ซึ่งจะเป็นเทคนิคของการตีกลองนะครับที่ให้ไม้กลองเนี่ยมันเด้งอยู่บนกลองแบบถี่มากๆเลย ส่วนใหญ่จะใช้บน snare เสียงมันก็จะประมาณเหมือนกับว่าเรารัวลิ้นนะครับไปที่รอเรือแบบว่า เอ้ยหวังว่าน้ำลายจะไม่กระเด็นใส่กล้องเมื่อกี้นะ ซึ่งเวลา Art Blakey ใช้ press roll นะครับเขาก็มักจะ crescendo เข้าไปใน press roll นี้ด้วย แล้วก็ใช้มันเนี่ยในท้ายๆท่อนหรือว่าท้ายๆ chorus เพื่อที่จะส่งเข้าสู่ chorus ถัดไปหรือท่อนถัดไปนะครับ เป็นการ build ให้กับคนโซโล่ด้วย แล้วหลังจากเจ้า press roll เนี่ยก็มักจะตามด้วยฮิตแรงๆหนึ่งทีครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ Art Blakey ทำวง แปด ชิ้นขึ้นมา แล้วเขาก็ใช้ชื่อวงว่า Art Blakey's Messengers สังเกตดูดีนะครับ วงนี้ยังไม่มีคำว่า jazz อยู่ด้านหน้าคำว่า Messengers นะครับ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยเขาก็ทำวง Big Band ด้วยเป็นวง สิบเจ็ด ชิ้น ใช้ชื่อว่า The Seventeen Messengers ทั้งสองวงนี้ยังไม่ใช่ The Jazz Messengers นะครับ แต่เป็นการตั้งชื่อวงที่มันคล้ายมากๆเฉยๆ เอาล่ะ แล้วแอดมินมีเกริ่นเล็กกับน้อยนะครับ ก็คือ Art Blakey เนี่ยจริงๆ เขาเป็นมือเปียโนมาก่อน แต่มันก็มีเรื่องเล่านะครับว่าตอนที่เขาเปลี่ยนจากเปียโนไปเป็นกลองเนี่ย เรื่องเล่าก็คือว่าเขาเนี่ยเล่นอยู่ในคลับ แล้วก็โดนเจ้าของคลับเนี่ยเอาปืนจ่อหัวให้เขาไปเล่นกลองแทน เพราะว่าเจ้าของคลับเนี่ยอยากให้เอโรกาเนอร์นะครับมาเล่นเปียโนแทน มาที่ Horace Silver กันบ้างนะครับ Horace Silver นะครับเป็นมือเปียโน แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เคยเล่นเทเนอร์แซกโซโฟนด้วยนะ Horace Silver นะครับแจ้งเกิดจากการเล่นเปียโน backup ให้กับ Stan Getz ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ แล้วเขาก็ย้ายเข้ามาในนิวยอร์กนะครับในปีถัดมา เราก็เจอกับ Art Blakey ในปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยห้าสิบสอง ในการอัดเสียงให้กับลูดอนสันนะครับที่เป็นมือแซกโซโฟนคนหนึ่งสไตล์การเล่นของ Horace Silver นะครับก็เป็นเหมือนกับว่าต้นแบบการเล่น hard bop เปียโนเลย เขาเน้นการย้อนกลับไปที่รากฐานของแอฟริกาในดนตรีแจ๊สครับ การเล่นของ Horace Silver นะครับทั้งการเล่นเพลงแล้วก็เพลงที่เขาแต่งเนี่ยก็จะมีความเป็นบลูส์สูงมาก มีความกอสเปลนะครับ ดนตรีไม่ต้องซับซ้อนมาก แต่เน้นความดิบ เพลงที่เขาแต่งนะครับ ก็กลายมาเป็นเพลงแจ๊สมาตรฐานมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Doodlin' The Preacher Peace Song for My Father Jody Grind Nika's Dream Strollin' หลังจากที่ Horace Silver เจอกับ Art Blakey ในช่วงนั้นนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เขาก็มีการแบบว่าเล่นด้วยกัน แล้วก็ไปเจอกันตามงานต่างๆ มากมายนะครับ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครับ เขาก็เริ่มทำวงด้วยกัน เป็นวง ห้า ชิ้นนะครับ ประกอบไปด้วย ทรัมเป็ต แซกโซโฟน เปียโน เบส แล้วก็กลองครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ วงนี้ก็ยังไม่มีชื่อวงจริงจังนะครับคำว่า Jazz Messengers เนี่ยก็ยังไม่มา แต่ด้วยลักษณะของวงเนี่ย แล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ย มันแทบจะเป็น Jazz Messenger อยู่แล้ว มันก็จะมีนักวิชาการบางส่วนนะครับ ที่เขานับ The Jazz Messenger ตั้งแต่ตรงนี้เลย เพราะว่าด้วยดนตรีด้วยลักษณะวงมันใช่หมดแล้ว แค่ชื่อมันยังไม่มา ซึ่งสมาชิกของทีมนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Clifford Brown ที่ทรัมเป็ต Lou Donaldson ที่แซกโซโฟน Curry Russell ที่เบส Horace Silver ที่เปียโน แล้วก็ Art Blakey ที่กลองครับ อัลบั้มสำคัญของทีมนี้นะครับ ก็คืออัลบั้มที่ชื่อว่า A Night at Birdlands Volume หนึ่ง แล้วก็ สอง ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นี้เองนะครับ ที่มีการเปลี่ยนสมาชิกครั้งใหญ่เกิดขึ้น ก็คือสมาชิกที่ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ คือทรัมเป็ต เทนเนอร์ แล้วก็เบสนี่ เปลี่ยนหมดเลย ก็กลายเป็น Kenny Dorham นะครับ ที่มาเล่นทรัมเป็ตแทน แล้วก็มี Hank Mobley นะครับ มาเล่นเทเนอร์แซกโซโฟน แล้วก็ Doug Watkins มาเล่นเบสครับ ส่วน Horace Silver แล้วก็ Art Blakey นะครับ ก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมครับ วงนี้นะครับมีอัลบั้มสำคัญออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับ อัลบั้มนั้นชื่อว่า Horace Silver and the Jazz Messengers ครับ อัลบั้มนี้นะครับจะมีเพลงแต่งของ Horace Silver มากถึง เจ็ด เพลงครับ มี สอง เพลงนะครับที่แอดมินจะแนะนำให้ไปฟัง เพลงแรกก็คือ Doodlin' เพลงนี้นะครับก็จะมีความบลูส์มากๆ ก็คือเป็นฟอร์มบลูส์ด้วยล่ะ แต่ว่ามันเป็นบลูส์ที่เอา สิบสอง บาร์มาเป็นท่อน A แล้วก็อีก สิบสอง บาร์เป็นท่อน A ครั้งหนึ่ง แล้วก็อีก สิบสอง บาร์เป็นท่อน B เป็น A A B เหมือนเป็นบลูส์ใหญ่ๆ ที่มีบลูส์เล็กๆอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าฟอร์มบลูส์มันก็ A A B อยู่แล้วใช่ปะล่ะ นอกจากความบลูส์ที่เราจะได้ยินนะครับ เราก็ยังจะได้ยิน call and response ที่ชัดมากๆครับ เพลงนี้ก็จะมีความ hard swing นะครับ คือเป็นความสวิงที่รุนแรงมากๆ อีกเพลงที่แนะนำนะครับก็คือ The Preacher ครับ เพลงนี้ก็จะมีลักษณะจังหวะหรือว่า groove ที่ต่างออกไปครับผม มันก็ยังมีความสวิงอยู่ในนั้นนะ แต่ว่ามันไม่ใช่สวิงที่เราเคยได้ยินน่ะ มันจะผสมความเป็น second line นะครับ หรือว่า จังหวะกลองในแถบนิวออร์ลีนส์เข้าไป มันก็เป็นการมองกลับเข้าไปหารากกันแหละ และเพราะว่าทีมนี้นะครับมีการใช้ชื่อ The Jazz Messengers อย่างเป็นทางการแล้ว มันก็เลยทำให้มีนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งนับ The Jazz Messengers เนี่ยให้เริ่มต้นที่ตรงนี้แทนครับ แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกวงเล็กน้อยหนึ่งรอบก่อนที่จะไปเปลี่ยนรอบใหญ่ทีหนึ่งนะ การเปลี่ยนเล็กน้อยนี้ก็จะได้ Donald Byrd นะครับเข้ามาแทน Kenny Dorham แล้วพอกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นั่นแหละ ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับทำให้ทั้งวงเนี่ยเหลือแค่ Art Blakey คนเดียวที่เป็นคนเดิม Horace Silver นะครับเขาแยกตัวออกไปทำวงของเขาเองครับ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดครับ Art Blakey นะครับก็เลยเดินหน้าหาสมาชิกวงใหม่ ภายใต้คอนเซปต์เดิมนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อวงว่า Art Blakey and the Jazz Messengers ซึ่งสมาชิกวงก็มีการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกกันประมาณหนึ่ง จนได้ Dream Team เข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด Dream Team นี้ประกอบไปด้วย Lee Morgan ที่ทรัมเป็ต Benny Golson ที่ Tenor Saxophone Bobby Timmons ที่เปียโน Jymie Merritt ที่เบส แล้วก็แน่นอน Art Blakey ที่กลองครับ ใน Dream Team นี้นะครับ Benny Golson กับ Bobby Timmons เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่แต่งเพลงให้กับวง แล้ว Lee Morgan ก็เป็นตัวโซโล่ที่เหมือนกับว่ามีความ hard bop ที่รุนแรงมากทุกครั้งที่เขาโซโล่ออกมานะครับ ซึ่งมือทรัมเป็ตหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่ทรัมเป็ตนะครับ ก็ควรที่จะศึกษาคนนี้ไว้นะครับ เพราะความ hard bop เขาครบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความบลูส์ความแบบเล่นสูงเล่นต่ำความวิ่งคือมาหมดเลย อัลบั้มสำคัญของทีมนี้นะครับ ก็คืออัลบั้ม Moanin' ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองครับ track ที่สำคัญมากๆของอัลบั้มนี้ก็คือ Moanin' ชื่อเดียวกับอัลบั้มเลยครับ เพลงนี้ก็แต่งโดย Bobby Timmons นะครับ แล้วก็มีความบลูส์ที่รุนแรงมาก มีการใช้ call and response ตลอดทั้งเพลง มีความกอสเปลจากการใช้คอร์ด สี่หนึ่ง นะครับ หรือที่เราเรียกว่า plagal cadence แล้วหลังจากการเล่นทำนองจบนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่โซโล่แรกของเพลง Art Blakey ก็จะเล่น press roll ที่ชัดมากๆนะครับ แล้วก็โซโล่แรกเนี่ยก็คือ Lee Morgan Trumpet ครับ ซึ่งโซโล่ของ Lee Morgan ในเพลงนี้ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความ hard bop เลย คือถ้าเราอยากได้ความ hard bop อ่ะ ก็คือฟัง track เนี้ยเห็นภาพแน่นอน ในอัลบั้มนี้นะครับ นอกจากเพลงนี้ก็ยังมีเพลงที่ Benny Golson แต่งที่น่าสนใจนะครับ เช่นเพลง Along Came Betty ที่คอร์ดอ่ะไม่ง่ายเลย แล้วก็มีท่อน shout chorus อยู่ข้างในด้วย แล้วก็เพลง Blue March ซึ่งเป็นเพลงบลูส์ที่ใช้จังหวะแบบ march เข้ามานะครับ คือในยุค hard bop เนี่ยเขาจะมีการทดลอง groove ที่มันไม่ใช่สวิงเนี่ย แล้วก็พยายามจะใส่ความเป็นสวิงเข้าไปเนี่ยหลายอย่างเลย Blue March ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ Benny Golson ออกจากวง แล้ววงก็ได้มือเทเนอร์แซกโซโฟนคนใหม่มาแทน คนนั้นก็คือ Wayne Shorter ครับ ทีมนี้นะครับมีอัลบั้มสำคัญอยู่ สาม อัลบั้ม ทั้งหมดอัดในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบ แต่ว่าก็ทยอยทยอยปล่อยออกมานะครับ ไม่ได้ปล่อยทีเดียว ทั้ง สาม อัลบั้มนั้นนะครับ ก็คือ Big Beat ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ A Night in Tunisia ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ Like Someone in Love ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แอดมินแนะนำนะครับให้ไปฟังเพลง Dat Dere จากอัลบั้ม Big Beat ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ เพลงนี้ก็แต่งโดย Bobby Timmons อีกแล้วนะครับ เราก็จะได้เอกลักษณ์ความบลูส์ของ Bobby Timmons นั่นแหละ แล้วเพลงนี้ก็มี Shout Chorus อยู่ข้างในด้วย ก็น่าสนใจมากเลย ลองฟังกันดูนะครับ ปีถัดมาครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด The Jazz Messengers รับสมาชิกคนที่ หก เข้ามาครับ คนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ Curtis Fuller ในตำแหน่งทรอมโบนครับ อัลบั้มสำคัญของช่วงนี้นะครับ ก็คืออัลบั้ม Impulse แล้วก็เครื่องหมายตกใจ ห้า อัน Art Blakey แล้วก็เครื่องหมายตกใจ ห้า อัน Jazz Messenger แล้วก็เครื่องหมายตกใจ ห้า อัน นี่คือชื่ออัลบั้มเขานะครับ ยาวมากเลย อัลบั้มนี้นะครับออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกนะครับ โดยเอาคนสำคัญออกไปถึง สอง คน ซึ่งนั่นก็คือ Bobby Timmons แล้วก็ Lee Morgan ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นเหมือนแบบเสียงสัญลักษณ์ของ The Jazz Messenger เลยว่าเสียง Jazz Messenger เนี่ยมันต้องเป็น สอง คนนี้ การเอา สอง คนนี้ออกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะ แล้วสมาชิกที่เข้ามาแทน สอง คนนี้นะครับก็คือ Freddie Hubbard ในตำแหน่งทรัมเป็ตแล้วก็ Cedar Walton ในตำแหน่งเปียโนครับ อัลบั้มสำคัญของทีมนี้นะครับก็คืออัลบั้ม Mosaic ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ แล้วพอปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สมาชิกดั้งเดิมอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนสุดท้ายแล้ว ถ้าเราไม่นับเบลกี้นะครับ ก็ออกครับ คนนั้นก็คือจิมมี่เมริตครับ มือเบสของเราออกซะแล้ว คนที่เข้ามาแทนก็ชื่อว่าเรจี้เวิร์กแมนทำให้ตอนนี้นะครับ สมาชิก Dream Team ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยออกหมดเลย เหลือแค่ Art Blakey เท่านั้นเอง แล้วทีมนี้นะครับก็เป็นเหมือน Dream Team ทีมที่ สอง ครับ ก็ลองมาทวนชื่อดูนะครับว่า Dream Team ที่ สอง ตอนนี้มีใครบ้าง ก็คือ Freddie Hubbard ที่ตำแหน่ง Trumpet Wayne Shorter ที่ Tenor Saxophone Curtis Fuller ที่ Trombone Cedar Walton ที่เปียโน Reggie Workman ที่เบส แล้วก็ Art Blakey ที่กลองครับ มือแต่งเพลงของ Dream Team ทีมนี้นะครับ ก็จะเป็น Freddie Hubbard Wayne Shorter Curtis Fuller แล้วก็ Cedar Walton ครับ อัลบั้มสำคัญของทีมนี้นะครับก็คือ Caravan ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม Ugetsu ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ Free for All ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับ แล้วหลังจากนี้ไปนะครับ วงนี้ก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกไปเรื่อยๆครับ แต่มีคนเดียวที่อยู่ยาวไปตลอดเลย คนนั้นก็คือ Art Blakey นั่นเอง แล้วก็ยังใช้ชื่อวงเดิมนะครับ Art Blakey and the Jazz Messengers ต่อไป วงนี้ก็อยู่ยาวไปนะครับ จนกระทั่ง Art Blakey เสียชีวิตในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองครับ ในดนตรีที่เข้ามาเป็นสมาชิกในวงนี้นะครับ เราก็จะเรียกเขาว่าศิษย์เก่าหรือ The Jazz Messengers Alumni นั่นเอง แล้ว The Jazz Messengers Alumni นะครับ หลังจากที่ออกจากวงไปแล้วเนี่ย พวกเขาเหล่านี้นะครับก็จะเติบโตไปเป็นนักดนตรีแถวหน้า เป็นแบบตัวใหญ่ของวงการแจ๊ส ถ้าจะให้ list ทั้งหมดนะครับก็ยาวมาก ลองเอา list สั้นๆไปแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น Keith Jarrett McCoy Tyner Chick Corea Slide Hampton Woody Shaw Wynton Marsalis Branford Marsalis Donald Brown Kevin Eubank Wallace Roney Terence Blanchard Kenny Garrett Benny Green Brian Lynch Steve Davis แล้วก็มีคนอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ก็เป็นวงในตำนานอีกวงนะครับ ที่ถ้าเราอยากจะรู้จักดนตรีในแบบ hard bop แล้ว The Jazz Messengers เนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะเข้าไปศึกษาเขานะครับผม เอาล่ะ ก็จบไปอีก episode หนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด thumb up คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีกำลังเข้าไปสนับสนุนแอดมินกันได้นะครับ ที่ patreon dot com slash jazzjae แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้แอดมินไปก่อน บ๊ายบายครับ